นะครับ ข้อนี้ได้นะครับ เพราะว่ากฎหมายก็กำหนดไว้แล้วว่าต้องมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งอย่างใดในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับผม จะเป็นสามัญก็ได้หรือว่าเป็นอาวุโสก็ได้นะครับ ประจำอยู่ที่โรงงานนะครับ ส่วนข้อที่สองคือหากเป็นโรงงานหรือว่าอาคารนะครับ มีการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้ามากกว่า สามพันห้าร้อยสามสิบ คิว เอ จะให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอาวุโสทั้งสองคนเลยได้หรือไม่นะครับ ข้อนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ากฎหมายกำหนดว่าสองคนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคนต้องมีคุณสมบัติอาวุโสนะครับ หรือจะให้คนอีกคนหนึ่งเป็นอาวุโสร่วมกันก็ได้นะครับผม ส่วนข้อสามนะครับ กรณีที่เป็นโรงงานหรืออาคารนะครับ และได้แจ้งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงานสามัญแล้วเนี่ย จะสามารถให้ผู้รับผิดชอบด้านพลังงานสามัญคนเดิมนะครับ ไปอบรมเป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอาวุโสได้หรือไม่นะครับ ข้อนี้ได้นะครับ แต่ขั้นต่ำก็คือต้องจบระดับอวสนะครับผม แล้วก็มีหมายเลขผู้รับผิดชอบด้านพลังงานแล้วนะครับ แล้วก็ทางปภก็จะให้สิทธิ์สำหรับหน่วยงานนะครับ ที่มีการติดตั้งหม้อแปลงขนาดตั้งแต่ สามพันห้าร้อยสามสิบ คิว เอ ขึ้นไปก่อนนะครับผม แล้วก็หากหน่วยงานใดที่มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอาวุโสแล้วนะครับ จะส่งเพิ่มแต่งตั้งเพิ่มไม่ได้นะครับผม เขาจะให้สิทธิ์สำหรับหน่วยงานที่ยังไม่มีก่อนนะครับผมตรงนี้ ส่วนข้อที่สี่นะครับ หากเป็นโรงงานควบคุมสองแห่งนะครับ อยู่ต่างเลขที่บ้านกัน ซึ่งมีเจ้าของคนเดียวกัน จะให้ผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน จะใช้ผู้รับผิดชอบด้านพลังงานคนเดียวกันได้หรือไม่นะครับ ข้อนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือต้องการจัดให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานประจำอยู่ที่โรงงานหรือว่าอาคารควบคุมแต่ละแห่งไปเลยนะครับผม ต่อมานะครับ ในเรื่องของการแจ้งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงานครับผม
ในพื้นที่เดียวในพื้นที่เดียวกันแต่มีสองเลขสองบ้านเลขที่ ต้องกี่คน
ครับผม พื้นที่เดียวกันนะครับ มีสองบ้านเลขที่ แต่เวลาขึ้นเป็นโรงงานควบคุมนะครับ เป็นทีสิทธิ์เดียวหรือว่าสองทีสิทธิ์ครับ หนึ่งทีสิทธิ์เหรอครับ ก็หนึ่งคนนะครับ ก็แล้วแต่ตามขนาดของโรงงานหรือว่าอาคารนะครับผม มาต่อในเรื่องของการแจ้งแต่งตั้งนะครับ ครับผม
ถ้าอาคารเป็นเป็นเอ่อที่หนึ่งเป็นโรงงานที่หนึ่งเป็นอาคารนะครับ
ครับ
แล้วผู้รับผิดชอบเนี่ย ใช้คนเดียวกันได้ไหม
ตรงนี้ต้องสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงก่อนนะว่าโรงงานนี้ก็เป็นโรงงานควบคุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เลขที่บ้านต่างกันด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็อาคารก็เป็นอาคารควบคุมเช่นกันใช่ไหมครับ
ต่างกัน
ก็ใช้ร่วมกันไม่ได้ครับ ต้องให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับ ประจำอยู่ที่โรงงานหรือว่าอาคารควบคุมแต่ละแห่งไปเลยนะครับผม ตามขนาดการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ หรือการใช้พลังงานนะครับผม ครับมีมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ งั้นก็ขอเข้าในเรื่องของการแจ้งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีด้วยกันสามกรณีนะครับ โดยสไลด์นี้จะเป็นกรณีที่หนึ่งก็คือว่าเป็นโรงงานหรืออาคารควบคุมนะครับ ก่อนกฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ ก็คือว่า ทุกท่านที่มาในวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นโรงงานหรือว่าอาคารควบคุมนะครับ ก่อนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีห้าสองนะครับผม ก็มีการกำหนดว่า หากเป็นกลุ่มโรงงานขนาดเล็กก่อนนะครับผม หรือว่าอาคารขนาดเล็กนะครับ ที่ต้องจัดให้มีผู้รับผิดชอบอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ โดยกรณีที่หนึ่งก็คือว่าหากมีผชลหรือว่าผชอคนเดิมอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งมีคุณสมบัติตามข้อที่หนึ่ง สอง หรือข้อที่สามนะครับ ต้องการให้ปฏิบัติหน้าที่เดิมต่อไปนะครับ ก็ต้องทำหนังสือ แจ้งยืนยันให้อธิบดีทราบนะครับ ว่าต้องการให้เจ้าหน้าที่ท่านเดิมปฏิบัติต่อไปนะครับ ซึ่งทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ ก็จะได้รับสถานภาพของโรงงานหรือว่าอาคารควบคุมของทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ว่า ในอาคารของเราเนี่ยมีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานที่ได้ขึ้นทะเบียน และก็มีหมายเลขแล้วเนี่ยกับทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนเนี่ยที่คงอยู่นะครับ มีอยู่กี่ท่านนะครับ โดยหากแจ้งยืนยันไปแล้วแล้วก็ยังไม่ครบถ้วนนะครับ รบกวนแจ้งยืนยันกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ถูกต้องตามจำนวนที่มีอยู่ในฐานของปภนะครับผม แต่หากใครยังไม่แจ้งยืนยันก็ดำเนินการได้เลยนะครับผมตาม status หรือว่าสถานภาพที่ได้ไปในวันนี้นะครับผม โดยการแจ้งยืนยันนี้ก็คือเป็นการทำหนังสือหรือว่าเป็นจดหมาย ยืนยันไปก็ได้นะครับ อาจจะให้เจ้าของเซ็นหรือว่าผู้มีอำนาจสูงสุดเซ็นก็ได้ หรืออาจจะเป็นหัวหน้าเราเซ็นยืนยันไปก็ได้ หรือถ้า ถ้าเหล่านั้นไม่สะดวกก็อาจจะเป็นผู้รับผิดชอบตัวเราเองก็ได้นะครับ แจ้งยืนยันไปให้ปภรับทราบนะครับผมตรงนี้ เพื่อที่ว่าทางปภจะได้อัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับผมตามที่ทุกท่านมีอยู่นะครับผม ส่วนกรณีที่สองนะครับว่ากรณีที่ว่าโรงงานหรือว่าอาคารใดนะครับ ที่ยังไม่มีผชลหรือว่าผชอนะครับ ให้รีบดำเนินการแจ้งแต่งตั้งนะครับ ตามคุณสมบัติข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ ข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับตั้งแต่กฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ แล้วก็แจ้งให้อธิบดีทราบทันทีนะครับ ซึ่งปัจจุบันหากโรงงานใดหรือว่าอาคารใดนะครับ ที่ยังไม่มีนะครับ ก็ให้รีบดำเนินการแจ้งได้แล้วนะครับ เพราะว่าถือว่ามีความผิดแล้วนะครับ เพราะว่าภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับตั้งแต่กฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ ก็คือต้องไม่เกินวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี ห้าสาม นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับ ซึ่งจะแนะนำว่าถ้ารอการฝึกอบรมก็จะช้าไปนะครับผม เพราะว่าหลักสูตรปัจจุบันของปี ห้าสาม เนี่ย กำหนดการแล้วก็รายละเอียดยังไม่ออกมาเลยนะครับผม ก็แนะนำว่าให้แต่งตั้งโดยใช้ผลงานจะได้หมายเลขเหมือนกันนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะครับผม ตามคุณสมบัติข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะครับผม ส่วนหากเป็นกลุ่มโรงงานหรือว่าอาคารขนาดใหญ่นะครับผม คนที่หนึ่งก็เช่นกันนะครับ หากมีผชลหรือว่าผชอคนเดิมอยู่แล้วนะครับ ที่มีหมายเลขนะครับ ต้องการให้ปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมต่อไปก็ทำหนังสือแจ้งยืนยันให้ทราบนิดนึงนะครับผม ส่วนหากยังไม่มีนะครับ ก็รีบดำเนินการจัดหานะครับ ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ตามคุณสมบัติข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ ข้อใดข้อหนึ่งนะครับผม ส่วนคนที่สองนะครับ ก็คือคุณสมบัติอาวุโสนะครับ ก็คือว่าให้รีบจัดหานะครับ ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันตามคุณสมบัติข้อที่สี่หรือข้อที่ห้านะครับ โดยต่อไปนะครับ ผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอาวุโสก็จะมีคำย่อที่แตกต่างออกไปก็คือผอสนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นผอสนะครับผม โดยนะครับให้เจ้าของจัดหาภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ แต่หากไม่สามารถจัดหาได้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยไม่ใช่ความผิดของเจ้าของโรงงานหรือว่าอาคารควบคุมนะครับ ก็สามารถทำเรื่องขอขยายระยะเวลาการแจ้งแต่งตั้งออกไปได้นะครับ แต่ไม่เกิน สอง ปีนะครับ ที่อธิบดีมีอำนาจให้ขยายออกไปได้นะครับ นับตั้งแต่กฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ และแจ้งอธิบดีทราบทันทีนะครับ ซึ่งในเรื่องของไม่ใช่ความผิดของเจ้าของโรงงานหรือว่าเจ้าของอาคาร ก็คือว่าหลักสูตรผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอาวุโสเนี่ยจะแจ้งแต่งตั้งได้ก็คือเป็นการส่งเข้าอบรมเท่านั้นใช่ไหมครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางผู้จัดก็คือสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านพลังงานเนี่ยมันยังไม่สามารถกำหนดแผนออกมาได้ ซึ่งไม่ใช่ความผิดของเจ้าของโรงงานหรือว่าเจ้าของอาคารนะครับ ในการจัดให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอาวุโสขึ้นมานะครับ เราก็สามารถทำเรื่องขอขยายออกไปได้นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนการขอขยายนะครับ ก็คือจัดหาบุคลากรครับ ตรงตามคุณสมบัติที่กำหนดที่สามารถส่งเข้าอบรมได้นะครับ แล้วก็ส่งใบสมัครไปเลยนะครับผม แล้วก็ทางสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลก็จะมีจดหมายแจ้งกลับมานะครับ ว่าหลักสูตรปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีกำหนดแผนออกมานะครับ แล้วก็เอาสำเนาจดหมายตัวนั้นนะครับ แนบไปกับจดหมายในการขอขยายระยะเวลา แล้วก็ส่งไปที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนแล้วนะครับผม แต่ระดับสามัญไม่สามารถขอขยายระยะเวลาได้นะครับ ก็ให้รีบดำเนินการโดยด่วนเลยนะครับผมตรงนี้ สไลด์นี้นะครับ ก็จะให้เห็นระยะเวลาในเรื่องของการแจ้งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงานครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กหรือว่ากลุ่มใหญ่นะครับผม ซึ่งกฎกระทรวงเรื่องผู้รับผิดชอบด้านพลังงานประกาศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ห้าสอง ครับ ต้องจัดให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นสามัญหรือว่าอาวุโสนะครับ ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็คือต้องไม่เกินวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ห้าสาม นะครับ แต่หากสำหรับกลุ่มโรงงานขนาดใหญ่นะครับ ที่ต้องจัดให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานอาวุโสเนี่ย หากไม่สามารถจัดหาได้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็สามารถทำเรื่องขอขยายระยะเวลาออกไปได้นะครับ ก็คือจะไม่เกินวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี ห้าสี่ นั่นเองนะครับผม ต่อมาในเรื่องของการแจ้งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน กรณีที่สองก็คือว่าเป็นโรงงานหรืออาคารควบคุมนะครับ หลังกฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ และ ยังไม่พ้นกำหนดสองปีก็คือว่า เพิ่งเป็นโรงงานหรืออาคารควบคุมหลังวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมห้าสองนั่นเองนะครับผมก็มีเงื่อนไขข้อกำหนดว่า หากเป็นกลุ่มโรงงานหรือว่าอาคารขนาดเล็กนะครับ ก็ให้รีบดำเนินจัดหาผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผชลหรือว่าผชอนะครับ ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับผมตามคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งนะครับ นับตั้งแต่กฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ หรือนับตั้งแต่วันที่เข้าข่ายเป็นโรงงานควบคุมหรืออาคารควบคุมนะครับ และทำเรื่องแจ้งให้อธิบดีทราบทันทีนะครับผม ส่วนหากเป็นกลุ่มโรงงานหรืออาคารขนาดใหญ่นะครับผมคนที่หนึ่งก็เช่นกันนะครับ ให้รีบดำเนินการจัดหาภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับผม และก็มีหนังสือแจ้งอธิบดีทราบทันทีนะครับ ส่วนคนที่สองก็คือระดับอาวุโสนะครับ ก็เช่นกันให้รีบจัด